มีก่ว่าสกีฮันนี่เดี๋ยวเดทำทำไไเนาะต่อลวกันต่ออะไรอืมอืมอะไรอกัี่น้องกันีไปดวกมิตโดนาทาเปนไระนี่อะไรนะมิกิออนไไปเดชอดูทำหน้า ทัน่อนี้วัศ่งีพรุ่งนีวันพาุันุ่ี้ัน่้วนุ่งนี้ร่้่ันพร่นีั่ร่นนนี้คืนพนงีงุง้ยร้อน้ันว่ันพ่งนีนพนัพีพ่ีพ่งน่ออก้้านเรยนะ้ะนมน phạt phải đăng thở yêu, ung thư tạo cho phép pháo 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 แล้วไม่ได้ชอบคาเบ้เขเรยารอะด็กกั่ะอีพพเตอีอกินลเลยลูกกินเลย<ป>มาตมาตอนไหรเออตอนไปรอรับยาบอกว่าหิหิว,ห,วหิวนะคะ,ะก็เลย ตอนแรกน้องจะมาซื้อแต่มนะิสเตอร์โดนัทเนาะแต่พอดีต้องกินยานะเนาะแล้วก็กินข้าวเอ้าไม่สุดบัฟเฟต์ไม่ดใกล้ๆหรอหอหูทำหน้าทำหน้าโอเค ยต้องต้องฟองทัดต้องเดินด้วยท้องนะกินก่อนนอน่ะรบกวนคนอื่นบุกให้ดูตนะัวกินนะที่ไหนะ ยาแมลลบปวดลบกวดท้องอืค่ะเกมเกมของเล่นแมวแมว นี่ะนะพี่พี่ปุนเขาะจะเวลากินเสนะร็จแล้วเนาะเขาจะให้มาทิ้งเองนะคะนี่ทีนีแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นแบบ พี่เทน้ำแข็งให้น้ำนะโอ้โหขาดใจเลยเนื้อเขาจะมีให้ถึงเองทุกครั้งจะเสิร์ฟฝากคุณแม่กฝากคุณแม่กับคุณพ่อนะ,ะตอนเย็นนะ Hoy. Moi five des ka? I we got it. We got it. <laughs> see them. のだだけけてみんな1個1個だけよ考え早く早くもうあと入るよ。

อออีกคนเดเยอเอเทเดีเวอียวอชิมเปตเฮกุชิมเตโอเค่กิ๊กี้คขเดเจอด้เจอด้นี่น้องของเาอานี้ของดเลยนะต้องเป็นอันนี้รถธรรมดาโอเคส่ไดม่เกี่ยวกับน้ำอี๋อี๋บัคือมดเตเต เดี๋ยวเขาเนี่ยไปจ่ายเงินก่อนนะคะ